ผลลัพธ์ในชีวิตของเราเนี่ยจะเป็นไปตามที่เราเชื่อ ตามที่เราคิด แล้วก็ตามที่เรารู้สึก แล้วก็ตามที่เราลงมือทำใช่ไหม ในคลิปนี้เนี่ยจอยจะพาเพื่อนๆลองใช้เทคนิคนี้ดู เพื่อที่จะเปลี่ยนความเชื่อ ความคิด แล้วก็ความรู้สึกให้ตรงตามที่เราปรารถนาต้องการ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิค สามหกเก้า manifestation นะคะ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาฮิตเทคนิคนี้มากๆ เลข สามหกเก้า เนี่ยจริงๆแล้วมาจากของนิโคลัสเทสลานะคะ ซึ่งนิโคลัสเทสลาเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าเรารู้เลข สามหกเก้า เนี่ย เลขนี้เนี่ยก็คือเลขกุญแจไขความลับสู่จักรวาลเลย วิธีการใช้เนี่ยจอยจะใช้ร่วมกับเทคนิคของอับราฮัมฮิกส์นะคะ ก็คือกฎ สิบเจ็ด วินาที ซึ่งหมายความว่าตอนที่เอาเทคนิค สามหกเก้า ไปใช้อ่ะ เราจะต้องใช้ กฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิกส์ร่วมด้วยนะคะ รู้ไหมว่าพวกเราเนี่ยถูกโปรแกรมจิตมาตั้งแต่เกิด จากคนรอบข้าง จากสิ่งแวดล้อม จากครอบครัว จากโรงเรียน แล้วก็ แม้แต่จากพ่อแม่ของเราเอง เราเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าตัวความเชื่อไหน แล้วก็ตัวความคิดไหน ที่มันไปจำกัดศักยภาพของเรา เพราะว่าเราโดนโปรแกรมจิตมาแบบนั้นตั้งแต่เกิด ทีนี้เทคนิค สามหกเก้า ที่จอยจะมาแนะนำเพื่อนๆ ว่าให้เอามาใช้เนี่ย จึงสามารถใช้ในการรีโปรแกรมใหม่ หรือว่าใส่ชุดข้อมูลใหม่เข้าไปแทนชุดข้อมูลที่จำกัดศักยภาพของเรานะคะ วิธีการก็คือว่า ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาสมุดมาเล่มหนึ่ง แล้วตอนเช้าเนี่ยเขียนสิ่งที่เราปรารถนาต้องการลงไปให้เกิดขึ้น ซึ่งการเขียนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเขียนให้อยู่ในรูปลักษณะของเป็นประโยคปัจจุบันนะคะ ก็คือว่าเราจะไม่มีประโยค เอ่อว่าเราต้องการเราปรารถนา แต่ให้เขียนว่าเหมือนเราได้รับแล้ว เช่น ขอบคุณที่ฉันมีเงิน หนึ่งล้านบาทในบัญชีของฉันเรียบร้อยแล้ว ให้เราเขียนแบบนี้เนี่ยประโยคเดิมแบบเดียวกันทั้งหมดสามบรรทัด ขณะที่เขียนให้เรารู้สึก แล้วก็ให้เราจินตนาการภาพด้วยว่าเราได้รับเงิน หนึ่งล้านบาทอยู่ในบัญชีของเราเรียบร้อยแล้ว ให้เรารู้สึกอิน รู้สึกฟิน รู้สึกว่าคนที่มีเงินอยู่ในบัญชีหนึ่งล้านบาทเนี่ย มันจะมีความรู้สึกยังไงนะคะ อันนี้คือตอนเช้า พอเราเขียนเสร็จก็ให้เราอ่าน ประโยคที่เราเขียนด้วย แล้วก็ให้เราเนี่ยมีความรู้สึกนั้นด้วย กฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิกส์เนี่ยก็จึงได้นำมาใช้ตอนที่ขณะที่เราเขียน แล้วก็ตอนที่ขณะที่เราเนี่ย เอ่อได้อ่านประโยคนั้น แล้วก็มีความรู้สึกนั้น ซึ่งกฎ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิกส์บอกว่า ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกร่วม กับอะไรก็ตามเกิน สิบเจ็ด วินาที เรากำลังดึงดูดสิ่งนั้นให้เกิดขึ้น แล้วก็ขณะที่เขียนเราก็ต้องเขียนด้วยความรู้สึกผ่อนคลาย ด้วยความรู้สึกสบายใจ ด้วยความรู้สึกมีความสุข เราจะไม่เขียนด้วยความรู้สึกขาดแคลนเด็ดขาด เพราะว่าขณะที่เราเขียนเนี่ยให้เราใส่ความรู้สึกว่าเรามีเงินอยู่ในบัญชีหนึ่งล้านบาทเรียบร้อยแล้วถูกไหม เมื่อเรามีเงินอยู่ในบัญชีหนึ่งล้านบาทเนี่ยแสดงว่าเราไม่ได้ขาดแคลนนะคะ ทีนี้ พอเราเขียนสามบรรทัดปุ๊บก็ให้เราเก็บขึ้น พอตอนกลางวันให้เรามาเขียนใหม่ อีกหกบรรทัด ซึ่งเป็นประโยคเดิมกับที่เราเขียนเมื่อตอนเช้านั่นแหละค่ะ ขณะที่เขียนก็เหมือนเดิมก็คือเราก็จะต้องมีความรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข แล้วก็รู้สึกเหมือนกับเราเนี่ยได้รับเงินหนึ่งล้านบาทอยู่ในบัญชีเรียบร้อยแล้ว ให้เราเขียนด้วยความรู้สึกขอบคุณ ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ ด้วยความรู้สึกสำนึกรู้คุณ แล้วเราก็เขียนประโยคนั้นไปอีกหกบรรทัด พอเขียนเสร็จก็ให้เราเนี่ยเอามาอ่านตามที่เราเขียนทั้งหมดหกบรรทัดนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเก็บขึ้น เสร็จแล้วพอก่อนนอนเนี่ยก็ให้เรากลับมาเขียนแบบนี้ใหม่ เขียนแบบประโยคเดิม เหมือนตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางวันนะคะ ก็ให้เขียนว่าขอบคุณ ฉันมีเงินหนึ่งล้านบาทอยู่ในบัญชีเรียบร้อยแล้ว เขียนแบบนี้ด้วยความรู้สึกขอบคุณสำนึกรู้คุณซาบซึ้งใจนะคะ ให้เราอินให้ฟิน แล้วก็ให้รู้สึกว่าเราอ่ะมีเงินหนึ่งล้านบาทอยู่ในบัญชีเรียบร้อยแล้ว ขณะที่เขียนเนี่ยเราก็สามารถจินตนาการไปได้ด้วยว่าเราอ่ะเห็นภาพ เอ่อ เลขที่บัญชีของเรา เราเห็นภาพ แอปธนาคารของเรา เราเปิดเข้าไปเนี่ยเรามีเงินอยู่หนึ่งล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกอิน รู้สึกฟิน รู้สึกมีความสุข เขียนอย่างนี้นะคะ ทั้งหมดอีกเก้าบรรทัด พอเขียนเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิม ก็คือให้เรามาอ่าน ทั้งหมดนั้นเก้าบรรทัดนะคะ แล้วก็ให้รู้สึกมีความสุขนั่นเอง อันเนี้ยก็คือเทคนิคสามหกเก้านะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังฮิตกัน ซึ่งจอยเนี่ยก็เลยอยากเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำไปใช้ เพราะว่าทั้งเรื่องของความเชื่อ เรื่องของความคิด คำพูด การกระทำ แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยแหละ มันจะดึงดูดผลลัพธ์ตามที่เราเชื่อ ที่เราคิด ที่เราทำ ที่เราพูด แล้วก็ที่เรารู้สึก ทีนี้ วิธีการสามหกเก้าเนี่ย มันจึงสามารถเอามาใช้เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความเชื่อใหม่ มีความคิดใหม่ มีความรู้สึกใหม่ แล้วก็มีความรู้สึกที่ตรงกับที่เราปรารถนาต้องการนะคะ แล้วก็อย่าลืมวิธีการเขียนแบบนี้เทคนิคสามหกเก้าเนี่ย แล้วก็ ใช้ สิบเจ็ด วินาทีของอับราฮัมฮิกส์เนี่ยในการเข้าไปช่วยกันเสริมนะคะ ให้ทำแบบนี้ สามสิบ วันนะคะ เพื่อนๆใช้เทคนิคนี้แล้วเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาบอกจอยด้วยนะคะว่าใช้แล้วใครได้ผลยังไงนะคะ